บาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยวันนี้พร้อมแล้วครับ ตามระเบียบครับ
ใครตรวจจำนวนครบไหม ครบไหม ครบทุกจุดนะ การปฏิบัติภารกิจวันนี้นะครับ
ซึ่งมาประชุมวิชาการการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชครั้งที่ 18 ประจำปี 2557 เรื่องการแพทย์แผนไทยหัวใจแห่งความสุขณ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยจังหวัดแพร่ในวันนี้ จังหวัดแพร่เป็นหนึ่งใน 17 จังหวัดภาคเหนือของประเทศไทย มียุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด ที่มุ่งไปสู่การเป็นเมืองแพร่น่าอยู่ประตูสู่ล้านนาเศรษฐกิจก้าวหน้าประชาเป็นสุข โดยเฉพาะการพัฒนาให้ประชา